ก็ยังว่าคือเราพอเราใช้ skill ไฟฟ้าปุ๊บใช่ไหมเรากลิ้งไม่ได้เราโดนตีแน่ๆ 100% เข้าใจไหมอะไรเงี้ยเรากำลังตีอยู่เราก็กลิ้งพอมันง้างมือยกขึ้นมาเนี่ยเรากลิ้งไปแล้วมันติดไอ้ไม่รู้มันเป็น hitbox มันเป็นอะไรนะ hitbox ของมอนอยู่ไงพอกลิ้งไปแล้วมันชนแล้วก็กลิ้งอยู่กับที่แล้วก็โดนตีอยู่ดีไงเข้าใจไหมอะไรเงี้ยที่ว่า ก็เลยโดนมันก็เลยโดนตีไปเรื่อยๆไม่หยุดสักที
Can't believe it! You found one of her calling cards!
ทีนี้มันจะกลิ้งออกมาได้กลิ้งออกมาไม่ได้พอ กลิ้งออกมาก็โดนไอ้
This is the genuine article, I'm sure of it.
damage อีกอะไรเงี้ยจริงไหม เออ
Penned by the angel herself.
คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันไม่น่าหรอกแต่ว่าคือพี่พลาดเองแหละส่วน หนึ่งพี่ว่า
So this is one of her famous warnings.
It's an incredible find! Oh, was that all?
Hold on. Looks like there's something else. A message.
มีข้อความ
To the nosy Shinra reporter sniffing around,
แต่ละไอ้พวกชิ ละลาย
I was planning to teach you a lesson you would never forget.
พวกอะไรนะ จะสอนให้ รู้นะให้แกไม่ ลืมเลย
However, by the grace of your mercenary friend, you were spared that lesson.
เพราะ เพื่อนที่เป็น mercenary ไงก็เลยถือว่า
But next time he might not be around to save you.
เจ้ากันไป
You would be wise to watch your step.
คราวหน้า ระวังตัวด้วย
Not just a message from the angel, a warning.
เป็นคำเตือนนี่เองเตือนมึงเนี่ย
If the merc here hadn't bailed you out,
จะเปลือง ของกูแค่นั้น แหละ
that fiend in the scrap would have ripped you to shreds. Sorry about that, friend. Here I was, just trying to help you out. But instead, my kindness almost got you violently killed.
ไม่เป็นไรครับ
Now, now. <laughs> No harm, no foul, right? In any case, I hope this narrowly averted tragedy won't discourage you from sharing information with me in the future.
พี่อยากรู้ว่า เมื่อกี้คือพี่ก็ พยายามส่วนหนึ่งที่พี่โดน ตีเนี่ยครึ่งหนึ่งด้วยส่วนที่พี่พยายามกดเคาน์เตอร์เนาะเขาจะไม่
Hey, everybody! The angel left another calling card!
พี่พยายามเคาน์เตอร์
She's gonna rip up Don Corneo!
วัดดอนโคเนโอเลยล่ะ
It's about damn time!
Don Corneo's no easy mark. I can't wait to see how this goes down.
Excuse me, I'm a reporter for the Daily Buzz and...
So much for my reward.
Here, why don't you take this?
ขอบคุณ ครับ
Oh, and no need to thank me.
2,000 เอ๊ะก็โอเค
Let's just say it slipped out of that reporter's pocket.
อันนี้ปล้นเลย
<laughs> Can't call it theft if you're just claiming what you're owed. Am I right? Well done, Mr. Merc. You certainly lived up to your reputation.
ขอบคุณครับ หมดแล้ว quest เรียบร้อย
We probably ought to call it a day.
น่าครบ แล้ว
Getting late, huh?
You've been working so hard you lost track of time.
Had to.
นี่หน่อย
The pay sucked.
'Cause they didn't know if you were worth it yet. But now they do. Come on, let's go home.
ไป กลับทันดาบ้านพี่ไปซื้อยาก่อนดีไหมเนี่ย
Try taking after Aaron and smiling.
<laughs> พี่ดิกดาวพี่เหลือกี่ใบเดี๋ยวบอกตรง potion พี่เหลือ16กว่าชิ้นเองโอ้โห potion พี่เกลี้ยงเลย ไปซื้อหน่อยแล้วกัน อุตส่าห์สะสมมา ไปร้านนี้
I don't have all day.
ไอ้กูไม่ได้อยากมาซื้อของร้านมึงด้วยไว้ก่อน ประมาณสักเท่าไหร่ดีพี่เท่าไหร่เนี่ยได้ทีละอ๋อเอามาสัก10 ขวดแล้วกัน 3,000 ไม่คุ้มทุนเลย ทีดาเราเอามาสัก2แล้วกัน โอเค ไม่ค่อยคุ้มทุนเลยที่ว่า
Later.
การลงทุนมีความเสี่ยงน้องไม่คุ้มทุนเลย และส่วนหนึ่งจริงเพราะอย่างว่าคือพี่ควรจะให้แอริสน่าจะมีฮิวไว้ดีแล้วพี่ว่าไม่น่าเอาไอ้พวกอะไรใส่ไปเลยจะว่าไป เนี่ยเอาวินออกก็ได้ พอเรา เอาคาถาลมออกใช่ไหม ศัตรูเสือกกลัวธาตุลมพอเราคาถาลมใส่ศัตรูเสือกไม่กลัวธาตุลมอะไรเงี้ย <laughs> เป็นนี้แหละชีวิตพี่น้องจะคิดมากปกติพี่อยู่แล้ว กลับบ้านแอริสที เอ๊ะ แตวแตวแตวเลยทีเดียว นั่งรอตั้งนานไปไหนมาอะไรเงี้ย
Hello, Aerith.
ฮัลโหลแอริส
What do you want?
ต้องการอะไร
Haven't seen him before.
ไม่เจอ เขามาก่อน
He your new boy toy?
เด็กใหม่ ของเล่นใหม่
He's my bodyguard, if you must know.
เขาเป็นบอดี้ การ์ดอย่า
Wait a minute.
เดี๋ยวนะ
Those eyes.
ตานั่น
Is he the one who beat up Reno?
เขาเป็นคนที่จัดการลีโน่งั้นเลย
And what if I am?
ใช่แล้วทำไมเก๋าเห็น กระบองกูเปล่า
Need to cross my T's, dot my I's, that's all.
เห็นพิมพ์ตานิดหน่อยเฉย จะบอกว่าชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย
Cloud, leave him be.
คราว เดียวมันจะเปิด คอนเสิร์ต ให้มึงฟัง
Rude's not a bad person, really.
รู้ไม่ใช่คนเลวนะ
No, I'm not bad.
ฉันไม่ใช่คน เลว
But like it or not,
แต่ชอบหรือไม่ก็ตาม
I sometimes have to do bad things.
จะต้องทำสิ่งเลวๆแย่ๆเหมือนกัน เพราะอย่างว่าชาวนากับงูเห่า มา
Don't take it personal.
อย่า take personal นะอย่าเห็นเรื่องส่วนตัวกันอะไรกัน มึงเห็นไม้กระบองกูไหมตีหัวแตกด้วยไว้ก่อน
You Turks are all the same.
พวกนายเทิร์กนี่เหมือนกันหมดเลยนะ
All bark, no bite.
เห่าเก่งแต่กัดไม่เป็น ฮะ
You're one to talk.
กูเป็นงูเห่ากูไม่ใช่หมา
No need to get rough.
เอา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 โอเคนั่นแหละมันจะกัดมันงูเห่า โอ้มันท่าตีมันเท่มากเขาบอก เฮ้ย shit เอา เอา fuck
Can't you leave us alone?
no ข่าวไป นู่นแล้ว
Why don't you lead the way?
มันเปลี่ยนไป กด Punisher Mode ไม่ทันนะปัญหาบอกตรงคือแบบอยากกด
Gotta get a little payback.
Punisher Mode แต่มันไม่ทันอ่ะเนาะก็จะไม่
Calling fire.
อยากกด Punisher Mode แต่มันไม่ทันอ่ะ
Get ready.
นี่เข้าเว้ย
Soldier.
เกสเสร็จก่อนเลย
First class.
โอเค Operative with the third unit of Shira General Affairs Division. He possesses the power of strength, well-toned physique. He prefer to use fist only over weapon. Win repeatedly fill striker gate. เชื่อพี่ยังน้อง เชื่อพี่ยัง เชื่อยัง เห็นไหมน้องต้องเชื่อพี่ยัง เชื่อยัง ทันทีที่พี่เอา skill ทันทีที่พี่เอาคาถาลมออก ศัตรูกวนลมโผล่มาเลย เห็นไหมบอกแล้ว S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  <laughs> เอามาถูกอาวุธจริงบอกตรง
Buckle up.
แน่ Triple slash
That'll do.
แน่
This one's for you!
แว่นหักแว่น แตกตลอดเนี่ย
Okay then.
แล้วพี่ แน่ใจว่าพี่เชื่อ
So, you had enough yet?
ว่าไอ้รูทจะไม่ตีผู้หญิง จำได้ว่าจาก OG ก็ไม่ตีนะรู้ปะ
No, I don't believe that I have.
Just stop it.
บอก
Can't. It's my job.
Then think about changing careers.
Get him!
That it?
แน่ แน่ ขโมยของมึง <laughs> กู ขโมยของไงยัง
Cloud's pretty strong, isn't he?
ไง อ้าวโอเคไม่ ชอบ
Seen this type before.
You don't know me.
You can do it!
My turn. No holding back.
I'll take care of you.
แน่
How's that payback working out for you?
Oh, better than expected.
Get him!
อ้าวอ้าว
I thought you didn't want to get rough.
No, but this is self-defense.
No escape.
Feeling chilly?
แน่
Give it up!
โอเค
Go on!
Number.
ตรงนี้เคาน์เตอร์ได้ด้วยโอเค
Get him!
เอา
Time to get serious.
มาคอสแลชถ้า งั้น
You're as good as dead.
แน่
Yeah.
เอา
Gotta be careful.
Don't catch a cold.
ได้ตลอด
I won't give up.
โดนอีกเหรอโอ้โหแม่
I'm waiting.
What the fuck มีแบบ มีต่อยพื้นด้วยเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเท่
Still in it. No holding back. Should have seen
ไม่ได้อ่ะอ๋อ
I can't believe you.
Why don't you take a nap?
พี่ดูมันจะเคาน์เตอร์ได้สิก็เป็นท่า special ของมันสินะ
You'll feel better and I'm just so tired.
อ้าว shit
Of all the times.
God damn it <laughs> Oh fuck อ้าว
You're mine!
มันที่มันท่าไอเทอรี่เนี่ยว่ะ King of Fighter เนี่ยว่ะ
That really sucked. Get him! Yeah.
หลักพี่จะเก็บ2 gauge และจะได้ใช้ Phoenix Down
Okay, up and at 'em.
แล้วก็ค่อยแล้วก็ฮิว
Why don't you lead the way?
มันกดเปลี่ยนโหมดไม่ได้อะคือจะให้เรารอให้มันอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีคือสรุปคือเจ๊กูเคาน์เตอร์หรือไม่กดเคาน์เตอร์นี่งงมากเลย อันนี้ควรจะเคาน์เตอร์ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค สรุปคืออยากให้พี่เคาน์เตอร์หรือเปล่าพี่ถามไงเกมนี้พี่งงมาก
Won't last long.
คืออยากกดเคาน์เตอร์แต่มันไม่ยอมให้เราเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยแล้วก็โดนตีเฉยเลยอะไรเงี้ย เนี่ย
Going all out. I won't give up.
เนี่ยงานละ นั่นแหละ คืออยากกดเคาน์เตอร์แต่กดไม่ได้พอกดได้ดูเสียเคาน์เตอร์ไม่ได้เขาจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วอย่างว่าพอใช้ธาตุลมเราเอาธาตุ
Please, just leave us alone.
ลมออกจากศัตรูกลัวธาตุลมพอเอาธาตุลมเข้ามาไม่มีใครกลัวธาตุลมเพื่ออะไรเนี่ยชีวิตพี่บอกตรง
You know I can't do that.
มา โทรศัพท์เข้า เดี๋ยวนี้เขาใช้สมาร์ทโฟนกันแล้ว
Hey there, partner.
ว่าไง partner
I'm sure you're having the time of your life, but we're needed on standby for a job at something about Sector 7.
เราต้องมาเตรียมการที่ Sector 7 เนอะ
So get your ass back here now.
รีบกลับมาได้แล้ว
Understood.
เออเข้าใจแล้วไม่กำลังจะแบบจะเปิดคอนเสิร์ตซะหน่อย
Got somewhere else to be?
ต้องไปไหนล่ะคะ
Apparently so.
ประมาณนั้น แน่
Go home and stay there.
กลับไปนอน ซะ
You know I can't do that.
Huh?
<laughs> ไว้กลับบ้านไม่กลับ มันก็ต่อยไอรีนะจะว่าไปคือไม่คือหลักๆสังเกตว่ามันก็วิ่งเข้ามาต่อยคือเขาคงปรับ AI จริงไหมอะไรเงี้ยที่ว่า เอาจะตายเอาแต่ว่าเผื่อน้องไม่รู้คือถ้าหากว่าเป็นไอตัว OG ในไอ Final Fantasy OG อ่ะไอรูทจะไม่โจมตีผู้หญิงเด็ดขาด นี่เรื่องจริงเนาะที่ว่าน้องเราไปเล่นดูก็ได้ตอนมันจะมีช่วงหนึ่งที่รูทกับเรโนจะมาสู้กับอะไรนะกับทีฟ่าแบริตกับเราใช่ไหมมันจะไอและไอรูทมันจะใช้ท่าที่มันจับเพื่อนเราคนหนึ่งไว้ใช่ปะถ้าหากว่าเราชนะเราพอมันหลักมันจะจับแบริตเป็นเป้าหมายหลักมันอยู่แล้วมันจะจับแบริตแน่ๆแต่ที่ถ้าเราตีเรโนตายแล้วเราปล่อยให้รูทมันต่อยคลาวตายเหลือทีฟ่ารูทจะไม่ต่อยทีฟ่าเด็ดขาดนี่เรื่องจริงน้องที่ว่า ก็คือรุทจะไม่ทำร้ายผู้หญิงเด็ด ขาด
Wait a sec.
วัด อันนี้
So, you coming?
จ้าจ้าจ้ามาจ้า ตอนนี้พี่แค่รู้สึกพี่รำคาญกับระบบเคาน์เตอร์ <laughs> คือรู้ว่ามันต้องกดให้ตรงจังหวะแต่บางทีพี่กดแล้วแต่มันเรากำลังทำแอนิเมชันอยู่จะให้เรารอจังหวะก็ไม่ได้ <laughs> จะแบบมันเหมยอะไรเงี้ย เราต้องตีเพื่อเก็บเกรดไงอะไรเงี้ย อู้มี เพิ่งเห็น materia drop ด้วย ไปคอนเสิร์ตใช่ไหม
You talking to the...
กำลังคุยกับดอก โอเค
So yeah, it was that kind of day.
เป็นอย่างนั้นแหละนะวันนี้ เนี่ย พี่คิดรู้เรื่องด้วย ไปที่เรื่องที่โบสถ์ <gasps> ลืมไปเลยว่ะ
Let's go. Shouldn't keep Mom waiting.
เฉียด
Hey, what'd they say?
พูดว่าไงบ้าง
Good work today, guys.
วันนี้ทำได้ดีมาก แล้วจะกลับมาอีกได้ไหมทางนั้น <laughs> ไม่ว่าไม่มีใครเตือนพี่
Kidding.
เลยนะเราเข้าใจว่าคนละวันกันแล้ว
They didn't say a word.
เราก็ลืมพี่ก็ลืมเหมือนกันน้องที่ว่าเนี่ย
But, you know...
น้องเตือนช้ามากเลยอะ
Never mind. It's not like you'd believe me after all.
Probably not. Oh. Tell me anyway.
Really?
ไม่ค่อยเชื่อแต่บอกมันก็ได้
Yeah.
ก็คุยอะไรกัน
It won't be much longer now. The flowers, they have something important to tell us.
ไม่นานแล้วอะ ดอกไม้ มีบางอย่างสำคัญจะบอกเรา
Something they need to share with us.
บางอย่างเนี่ยมัน ต้องที่พวกเขาต้องแชร์กับเรา
At least, that's the feeling I get.
ความรู้สึกละมั้ง พี่ว่าเดินไปไม่ได้แล้วครับน้องที่ว่าไปไม่ได้แล้วพี่ว่าเพราะมันเข้าในเรื่องแล้วไง
But before they can, there's a final step that has to be taken.
ก็มันเดินเหมือนตอน Final 7 OG ที่พี่เลิกเล่นนะน้องที่ว่า น้องบอกพี่ช้าเสมอแหละไม่เป็นไร
Otherwise,
พี่แม่ง ก็วิ่งเล่นอยู่ในฉากตั้งเกือบ2
we won't kill them.
ชั่วโมงไม่มีใครเตือนพี่ที่ว่า เพิ่งมาเตือนตอนที่แบบเข้าในเรื่องแล้วเนี่ยดวงพี่เป็นคนนี้น้องดวงพี่เป็นคนนี้แหละ
Maybe I should just give up.
ที่ว่า ไม่แปลกใจทำไมพี่ไม่ค่อย เจริญเพราะงี้แหละ
Honestly, it's what I do best.
Could have fooled me. From what I've seen, you're no quitter.
เธอไม่ใช่คนยอม แพ้ง่ายๆ
Well, today's special. That's why I've been working my butt off.
ก็เลยทำงานอย่างหนักไง
What's so special about it?
พิเศษยังไงวันนี้ เพราะเธอไงละเมตัวเธออะไรเงี้ย
Okay, time to go.
รู้เป็นคนเกรงใจชาวบ้านใช่นิสัยของเติร์กนิสัยเติร์กจะเป็นอย่างเงี้ยสุดๆใช่ไหมอะไรเงี้ย
Learn to talk to her.
เฮ้ยโอเคกำลังฝึกคุย
Did the flowers say anything?
อยู่ ออกมาพูดเลยเปล่า
Good work today, guys?
วันนี้ดีมากทุกคนอะไรเงี้ย
That's the spirit.
ยาวเลยหน้าโบสถ์เนี่ย โอเคพี่จะกลับไปก็ได้ครับน้องถ้างั้นถ้าน้องจะพูดอย่างนั้นแล้ว โยย เธอเรียก MP up เอาที่น้องสบายใจแล้วกันที่ว่านะ เอ้ย เก็บข้าวครับเก็บครับนั่นแหละ จักระอ๋อแค่จักระเอง หมดแล้วใช่ไหมมีแค่นี้ปะ มีก็ดีไว้ไม่มีจักระไว้ก็ดี ไปใช้งานอะไรเงี้ย มีแค่นี้ใช่ไหมมีอันเดียวใช่ไหมที่พี่จำได้ใช่ไหม หรือมีข้างบนอีก คุณแม่ครับถึงบ้านแล้วครับโอ้วิ่งไปตั้งนานจ็อกกิ้งตั้งรอบหนึ่ง
You're heading in already?
เย้
Yeah, that's enough for one day.
Checkpoint update
Where have you two been? I've been worried sick.
Sorry. We got a little sidetracked.
ไปทำ side quest เยอะเลยแม่
Dinner's ready, in case you're wondering.
ที่ทำเท่ากับทำข้าวเย็นรอนาน
Ah, great.
มาก <laughs> จะไปอะไรเงี้ย
But before we sit down, I want you to make up the guest room.
อยากให้ไปจัดห้องรับแขกก่อน
Gotcha. Take a load off, okay?
จะเล่าสินะว่าไปเจอ แม่ไอริสตายที่สถานี
Judging by those eyes, I'm guessing you're a soldier.
ดูจากตาแล้วเธอเป็น soldier สินะ
Ex-soldier.
อดีตครับ
I hate to ask,
อยากจะถามหรอกนะแต่ให้เธอ
but would you leave tonight without any fuss, no questions?
ไปคืนนี้ได้ไหมโดยที่ไม่ต้องถามอะไร
You boys made a trade, a normal life, for power.
เธอ ทิ้งชีวิตธรรมดา
You can't have it both ways.
เพื่อมีพลัง กลับมาไม่ได้แล้ว
I'm back!
Good. Now, I hope you're hungry.
Starving, right?
เครียดเลยแม่ถามอะไรเขา <laughs> แม่ถามอะไรเขานะวิจี้เนาะ ต้องให้เรา stealth ออกไปเหมือนกับใน เกมจริงไหมเนี่ย
I've never been so proud.
จริง หวาน
The man you've become.
เป็นผู้ชายที่แข็งนี้
Women must be hounding you day and night.
ผู้หญิงคงจะมาตามที่ หน้าดูเลยก็ไม่เชิง
Not really.
You know, there's all kinds of temptations in the big city. I'd feel a lot better if I knew you'd found a good girl, one who'd make sure you didn't get into trouble.
ถ้า เจอผู้หญิงดีๆก็น่าจะดี
I can take care of myself.
ดูแลตัวเองได้นะแม่
An older, more mature girl that could keep you on the straight and narrow and tell you when you're being a silly goose. That's the perfect type for you, I'd say.
แม่บอกอยากให้ได้ผู้หญิงดีๆแบบคอยนำทางใช่ไหมอะไรเงี้ย ไป stealth mission แม่ข่าวจริงกับน้องนี่แม่แต่อย่างว่าเรา รู้ว่าแม่ข่าวตาย
No one will overstay my welcome.
แล้วนี่ใช่ไหมหรือเปล่า ก็ตั้งแต่ที่นิเบิลไฮโดนถล่มไปใช่ไหม แต่เหมือนกับเราจะกลับไปที่นิเบิลไฮได้ด้วยมั้ง ช่วงหนึ่งใช่ไหมพี่จำได้ในเนื้อเรื่องมัน Try to sneak out of the house without letting Alice spot you. Be careful not to bump into anything accidentally. Alice will notice. <laughs> โอเค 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 เอากัดเดียว
What are you doing?
ห้องน้ำ
Nothing.
Did you have a bad dream? Don't worry, you'll feel much better in the morning.
มองข้างหน้าไม่มองตรง ขาตัวเองเลยใช่ไหม
I promise to take you straight home.
Okay.
โอเค อันนี้ที่แบบว่าโอเคจะระวังปุ๊บเป้งเลยเนี่ย มี stealth mission จริงด้วย
Please don't let her hear me again.
มี stealth mission จริงด้วย เพราะใน OG ก็เป็นแต่ใน OG เล่นง่ายกว่านี้ โอเคระวังซ้ายใช่ไหม โอเคนี่ไง ปึ๊บ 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 โอ้ come on ไม่ได้แตะเลยนะไว้ก่อนจริง
You jerk! I thought I told you not to leave your room. Now get back in there.
นี่ไม่ได้แตะเลยนะพี่บอกตรงว่า
Okay.
hitbox ตัวละครมันใหญ่เกินไปอ่ะเออ จริงไหม เย่ว่ะ ทำไงดีถึงจะแบบ stealth ไปได้เร็วกว่านี้ดี speedrun strat ไม่ได้เลยน้องเย่จัง โอเค นี่ค่อยๆ คิดออกมันออกไปอ๋อรอบนี้ออกให้เลย <laughs> easy mode เลยเว้ยโอเค โอเค easy mode นั่นแหละ ชนสองครั้ง easy mode ให้เลยแล้วกัน
You're leaving?
ครับ
So, how do I get to Sector 7?
จะไป Sector 7 ทางไหน ครับ
It's simple enough. Just cut through Sector 6.
ง่าย มาก ก็ไป Sector 6 ก่อนไง
It isn't exactly safe, but you should be okay, seeing as you're a soldier.
ไม่ค่อยปลอดภัยแต่ฉันไม่เป็นไร เป็น soldier นี่ นะเคยเป็น
Was one.
ครับ
Promise me, you'll never talk to Aerith again.
สัญญาก่อนจะไม่คุยกับเอลิสอีกครั้งได้โปรด
Please.
You got it.
ได้ครับ
Thank you.
ก็ดีแล้วที่ว่า ให้เรามานั่ง stealth หนีแอลิสแม่งน่ารำคาญที่ว่า ข้ามไป ไปท่านี้ไม่มีโอเค จะว่าที่แม่แอลิสไม่ให้เราคุยเพราะว่านึกถึงอันนั้นไงใช่ไหมสวัสดีครับยังอยู่อีกเนี่ย
If it isn't the new florist. I appreciate you helping the kids out today. Thank you.
ยังอยู่ทำไมเนี่ย
They won't stop talking about the soldier who saved the day. Oh, and make sure to give my thanks to Aerith, too.
ครับ
Sure.
โอเคครับแต่แบบจะ <laughs> มันอยู่ข้างนอกเนี่ยคือไม่กลัวอะไรเลยแหละ ไม่เข้านอนแล้วครับตัวเธอ โอเคเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วไปนู่นโอเค มันทำให้นึกถึงแซกใช่ไหมอะไรเงี้ยที่ว่าแม่เขานึกถึงแซก โอเค อ่ะก็ทางที่เราคิดว่าจะเดินไปคราวตอนแรกสุดนั่นแหละใช่ไหมเออนั่นแหละ เอ้า มาเมื่อไหร่นี่
Well, look who it is. Talk about a coincidence.
ไม่เรียกบังเอิญใจเลยเนาะที่มาเจอกัน
What are you doing here?
มาที่นี่เนี่ย
Waiting.
มารอไง
Why?
ทำไม
Because I'm not sick of you yet.
ยังไม่เบื่อเธอไง
<laughs>
Chapter 9 The Town That Never Sleep
Lead on, then.
With pleasure.
เออฮือ น้ำตาไหล
Cloud?
นึกถึงแซกใช่ไหมอะไรเงี้ยเออ
Is something wrong?
It's nothing.
จับเข้าตีไหมแก อ่ะ Join the party
You can see the sky.
เห็นท้องฟ้าไหม
They're still working on the new plate.
Reunion
I don't like this part of Midgar. Back when they were still building Midgar, there was an accident and the plate fell. People had only just started moving in, so there weren't a lot living there at the time, but...
พี่ประกอบมันซึ้งจังอ๋อ Sector 6 ตรงที่ไอ้ดอนโคนิโออยู่ใช่ ไหมนั่นแหละ
And that's?
The underside of Sector 6,
ทาง เข้า Sector 6 Wall Market
Wall Market, a real special place. But I'm sure you already knew that, right?
ที่แล้วใช่ไหม
I didn't tell you?
ไม่ได้บอกเธอเลย
I enlisted pretty much right after I left home. Don't know much about this place, or any of the slums.
ไม่รู้ที่นี่มาก
Well, it took a lot of people to build Midgar, and they all needed to blow off steam. So some traders built an entertainment district. Inns, shops, bars,
ก็คือ เหมือนกับเป็นเขตที่อะไรนะมีพวก
the works.
ร้านค้า
Folks started pouring in from all over.
พวก trader พวกแลกเปลี่ยนมาเปิดก็เลยเหมือนกับกลายเป็นตลาดใหญ่ไป
Business was booming, money was flowing, which attracted the attention of some guys who didn't much care for the law.
And now there isn't any.
Right. But instead of trying to solve the problem, the government decided to just wall it in. And that's how Wall Market began.
เกิดเป็น Wall Market ก็คือแทนที่อะไร
Out of sight, out of mind, as the old saying goes.
นะ จะจัดการเรื่อง ปัญหา
For the folks in charge, there's no better way to deal with it.
อาชญากรรมกลายเป็นว่าก็เลยสร้าง กำแพงไว้ไม่นั่นแหละ
So it's like a giant veil.
กันอะไรเงี้ย
Yeah. Want to see what's behind it?
Not really.
That's good, because I know a better way to get to Sector 7.
ทางที่ดีกว่าจะไป Sector 7
One that, tragically, doesn't go through Wall Market.
อันที่ไม่ได้ ไป Wall Market
And it's just through this tunnel here.
ผ่านท่อนี้ ไป
At least it was, back when I was a kid.
เราจะไม่ไปนี่เราจะไม่ได้ไปจริงๆอ่ะโอเค <laughs> จะไม่ได้ไป Wall Market จริงอ่ะแย่จัง